ถึงเวลาวัดพลัง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เกมวัดพลัง วัดพลังอะไร เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาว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  อีกสิบสามวันรู้ผลนะครับว่าพลัง เอฟ ซี ของน้องอิ๋งมีจริงแรงจริงไหมหรือรักแต่ปากหรือแค่ดูคลิปธรรมดาอันนี้ลุงพูดแบบตรงไปตรงมานะอย่าว่านะเพราะว่าพลังรักที่มีต่อลูกสาวเนี่ยเห็นคนโพสต์รักโน่นรักนี่บ้านฮักนั่นนี่นั่นนี่คือโพสต์เฉยๆแต่พลังที่แท้จริงที่แสดงออกถึงความรักที่มีต่อลูกสาวนั่นก็คือการนำพาหรือการโหวตหรือการ support ลูกสาวให้ได้คมชัดลึกอวอร์ดปีนี้อีกหนึ่งครั้ง <coughs> เป็นการวัดพลังและปีนี้เป็นการวัดพลังที่น่าตื่นเต้นมากเนื่องจากว่ามีคู่แข่งสามคนที่มีฐานแฟนคลับใหญ่ๆเหมือนกันนะครับคู่แข่งคนแรกที่ไปมีฐานแฟนคลับใหญ่แล้วก็แม่ฮักพ่อฮักเยอะนะนั่นก็คือไรอันกาดบัณฑิตนะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับเป็นการชิงที่หนึ่งสลับไปสลับมากับน้องอิงอยู่ตลอดเวลาตลอดเวลาในช่วงเวลาระยะเวลาการเปิดโหวตนะในชั่วโมงนี้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะยังสลับกันเพราะว่าการโหวตมันมีห้าช่องทางนะช่องทางแอปพลิเคชันก็คือ Facebook TikTok นะครับนี่คือสองช่องทางหลักๆช่องทางต่อไปก็คือช่องทางเว็บไซต์นะช่องทางต่อไปก็คือช่องทาง เอส เอ็ม เอส ช่องทางอีกช่องทางคือ ไลน์ Shop เนี่ยเป็นการโหวตชิงกันไปชิงกันมาคือทาง เอส เอ็ม เอส กับ ไลน์ Shop อ่ะเป็นช่องทางที่มีเปอร์เซ็นต์คะแนนสูงสุดต้องเสียตังค์ว่างั้นนะต้องเสียตังค์พ่อฮักแม่ฮักบ้านฮักต่างๆทั้งของไรอันกาดบัณฑิตกับน้องอิงนี่สู้กันสุดฤทธิ์นะไม่มีใครยอมใครแต่งวดนี้จะแสดงพลังให้เห็นว่าพ่อฮักแม่ฮักของใครทุนหนาสู้จริงสู้สุดใจนะถึงลุงถึงได้บอกชั่วโมงนี้มันเป็นชั่วโมงที่วัดพลังกันจริงๆเลยนะแล้วอีกคนที่สามอีกคนหนึ่งพ่อฮักแม่ฮักก็ไม่ยอมมันเหมือนกันนั่นคือน้องยูรินะฮะของโตเกียวมิวสิกโอ้โหนี่ก็คือพ่อฮักแม่ฮักของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะสามทีมดังที่จะนำพา ศิลปินของตนเข้าไปสู่วงการ เขาเรียกอะไรรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดซึ่งเป็นรางวัลระดับประเทศสุดๆเดี๋ยววันนี้ลุงมาสรุปให้ฟังว่าอุ๋งอิ๋งอยู่ลำดับที่เท่าไหร่อะไรอย่างไรนะมันมันจริงๆยิ่งพูดยิ่งโอ้ยนะโหวตกันระเบิดเถิดเทิงคะแนนแบบหายใจลดต้นคอแต่ก่อนจะ ลดต้นคอพวกเราก็ห่วงสุขภาพด้วยดูแลสายตาตัวเองนะ สายตาทุกคนยาวทั้งนั้นนะไม่ยาวก็สั้นเปลี่ยนแปลงอายุเยอะนะ ใส่แว่นตาท้องตลาดก็ทันเนี่ยแบบเนี้ยมันไม่มีตัวกรองแสงแสบตาแสบตานะใส่แล้วน้ำหูน้ำตาไหลเราดูลูกสาวนานๆยิ่งเป็นเยอะเพราะว่า มันไม่มีตัวกรองแสงลุงแนะนำให้มาใช้รุ่นนี้ที่มันมีตัวกรองแสงสีฟ้าแบบนี้เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช้รุ่นนี้นะช่วยถนอมดวงตาแนะนำเลยเปลี่ยนมาเลยนะใครต้องการเปลี่ยนนี่เลยหนึ่งเก้าเก้าส่งอีกสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้าเปลี่ยนมาสายตามันจะได้ดีนะเราดูลูกสาวนานๆเนี่ย ถนอมสายตาตัวเองไว้ครับนะอย่าไปเสี่ยงใช้ไอ้ยี่ห้อตามท้องตลาดที่มันโนเนมแล้วก็ช่วยอะไรเราไม่ได้เลยนะช่วยได้อย่างเดียวให้ชัดนะแต่แสบนะครับ เนี่ยเปลี่ยนได้ที่นี่เลยหนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้านะ <coughs> การวัดพลังครั้งนี้นะครับเป็นการวัดพลังที่ น่าลุ้นมากน่าลุ้นน่าติดตามน่าอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่า พ่อพ่อแม่แม่ของแต่ละค่ายไม่มียอมใครเขาก็อยากจะได้เป็น เป็นชื่อเสียงเกียรติประวัติของค่ายนะ ของไรอันกาดบัณฑิตนี่อยู่ค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะถ้าจำไม่ผิดนะส่วนน้องอิงก็อยู่ค่ายรำเพลินอินดี้ เรคคอร์ดก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่วนยูริก็อยู่โตเกียวมิวสิกดูสิค่ายมันเล็กที่ไหนแต่ละค่ายอะสู้กัน มันหยดติ๋งติ๋งอะ งานนี้แสดงพลังของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี งานนี้นะครับสรุปได้ว่าสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ช่องทางโหวตทางช่องทาง LINE Shop น้องอิงมาอันดับหนึ่งนะครับ เอส เอ็ม เอส ยังไม่สรุป เอส เอ็ม เอส คราวที่แล้วน้องอิงมาอันดับสองนะรองจากไรอันกาดบัณฑิต ก็ยังมีเวลาอีก สองสาม วันที่จะลุ้นกันนะ แล้วก็ครั้งนี้คมชัดลึกอวอร์ดประกาศให้มีคน ขึ้นไป ร้องบนเวทีด้วยเขาเรียกโชว์โชว์โชว์บนเวทีด้วยคราวที่แล้วไม่มีนะน้องไม่ได้โชว์น้องขึ้นไปรับรางวัลเลยนะครับสองรางวัลน้องอิงคิดว่า เป็นคนแรกของ วงการ หมอลำที่ อายุน้อยแล้ว ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดและเป็นคนแรกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สร้างชื่อเสียงให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กับบอสโจ ให้กับ อะไรล่ะจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดศรีสะเกษเนอะมันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจลุงถึงเลยบอกว่า โอ้ยสู้กันไม่มีการยอมนะครับบอสโจประกาศบนเวทีสองรอบสามรอบ แล้วลูกสาวก็บอกว่าปีนี้ขออีกปีหนึ่งนะครับเพราะว่า ปีที่แล้วลูกสาวได้สองรางวัลปีนี้จะเป็นรางวัลอะไรอย่างไร ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ ต้องสู้อะนะต้องสู้อะ พอพ่อแม่แม่นี่ควักสู้กันสุดตัวสุดใจทุ่มกันสุดฤทธิ์ <laughs> ลุงก็โหวตด้วยนะครับลุงก็โหวตด้วยอย่าลืมอย่าลืมเหลืออีกแค่วันนี้วันที่สามแล้วเหลือพรุ่งนี้อีกวันเดียวนะครับสู้กันให้สุดฤทธิ์ แสดงพลังรักที่มีต่อลูกสาวต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อน้องหญิงเพชรบ้านแพง ให้เป็นพลัง จริงๆที่จะสู้กันแบบไม่ยอมนะครับ พอฮักไม่ฮัก สู้สุดลิ่มทิ่มประตูบางคนบอกว่าโหวตไปทำไมโหวตแล้วก็ให้ชอบให้ให้กับรายการได้เงินโน่นนี่รายการเขาก็ไปทำบุญด้วยแล้วก็โหวตเพื่อให้ ลูกสาวได้รับรางวัลนะมันทำไม มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมันธรรมดานะทางช่องเขาต้องมีค่าใช้จ่าย คนจัดก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่าเวทีค่าโน่นนี่นั่นนะก็ต้องเอารายจ่ายเอารายได้เหล่านี้แล้วไปไปเป็นค่าใช้จ่ายเขาไม่ได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะเป็นอะไรที่ อดไม่ได้ต้องสู้กันหน่อยละลุงก็สู้สุดฤทธิ์อ่ะ ใครรักลูกสาวก็สู้ให้สุดฤทธิ์นะครับอย่าแผ่วอย่าแผ่วอีกสองวันสองวันนี้ที่สามพรุ่งนี้ที่สี่นะแล้วประกาศผลวันที่สิบสี่พฤษภา ไปลุ้นกันว่าลูกสาวจะได้รางวัลอะไรอย่างไรแต่ตอนนี้ไม่ต้องลุ้น คือไอ้นั่นอย่างเดียวเลยสู้กันอย่างเดียวเลยสู้ให้สุดฤทธิ์สุดใจเลยนะ โอเคเอาคลิปนี้แค่นี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย